ไก่ร้อนในขี้เป็นน้ำกินน้ำเยอะแน่นอนว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับหลายคนก็ประสบปัญหานะครับเดี๋ยววันนี้คลิปนี้สมุนไพรคุณม็อบมีวิธีแก้วิธีช่วยมาบอกทางออกกันครับผมสวัสดีครับผมสมุนไพรคุณม็อบสวัสดีครับกับเรื่องราวเกี่ยวกับไก่ชนนะครับอาจจะเป็นแบบเส้นผมบังภูเขาอย่างเงี้ยที่หลายคนมองข้ามไปนะครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของไก่ร้อนในแล้วกันนะครับแน่นอนว่าสาเหตุมาจากหนึ่งนะครับภูมิอากาศสภาพอากาศช่วงนี้มันร้อนมากการเลี้ยงอาจจะโดนเอาแดดหนักเกินไปหรือยังไงในช่วงนี้นะครับหรืออาการที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยบางทีมันเป็นเองเพราะอากาศอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีป้องกันอย่างไร วิธีป้องกันนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ สมุนไพรแก้ร้อนในคุณม็อบถ้ามีอาการแล้วก็หยุดทุกอย่างนะครับหยุดการเลี้ยงทุกอย่างให้รับประทานแต่ตัวนี้นะครับเช้า3เย็น3ไปเลยนะครับพยายามเอาไก่ออกมาเล่นดิน นะครับตอนกลางคืนก็ฉีดน้ำเปียกๆทิ้งไว้นะครับพอตอนกลางวันพื้นดินตรงนั้นมันจะเป็นอากาศที่เย็นให้ไก่เขาคุยร่วนๆพอดีนะครับแล้วก็เสริมตัวนี้เข้าไปพวกอย่างกระชายหอมกระเทียมอะไรพวกนี้ที่เป็นสมุนไพรร้อนพวกนี้เราก็หลีกเลี่ยงงดได้งดไปก่อนนะครับข้อควรระวังจริงๆนะฮะในช่วงนี้อาการเริ่มต้นนะครับสำหรับไก่ที่สันนิษฐานว่ากำลังจะเป็นร้อนในนะครับ1เขาจะกินน้ำเยอะผิดปกติ2เขาจะขับถ่ายเหลวเป็นน้ำเปียกพรมเนี่ยเยอะมากผิดปกตินะครับแล้วก็พลิกดูคอบ่อยๆนะครับเวลาเราเอาเก็บมาย้อนคอ ดูลิ้นเริ่มเป็นฝ้าขาวหรือเปล่าคอเริ่มเป็นฝ้าขาวหรือเปล่านะครับมีน้ำตาไหลไหมบางทีมันเกิดอาการอักเสบที่ดวงตาเป็นการแสดงอาการนะครับเมื่อเขากินน้ำเยอะถ่ายเยอะมันทำให้ไก่ร่างกายอ่อนเพลียและช่วงนี้แหละครับเมื่อร่างกายอ่อนเพลียเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังพิเศษสำคัญมากเพราะว่ามีโอกาสที่ไวรัสหรือแบคทีเรียจะแทรกเข้ามาได้หรือว่ามีโรคแทรกซ้อนจากร่างกายของไก่ที่ถ่ายเยอะจนอ่อนเพลียนะครับ อย่างเช่นไก่ที่มันขี้เขียวขี้ขาวอ่ะบางทีมันเข้ามาในช่วงที่ไก่เราถ่ายเยอะๆเป็นน้ำอ่อนเพลียนะครับตัวนี้ก็เกิดจากแบคทีเรียนะครับความสะอาดต่างๆที่เราต้องระมัดระวังหรือไวรัสก็อาจจะทำให้ไก่เป็นหวัดหรือว่าหวัดแห้งตรงใต้ปีกไก่ตัวนี้นะครับเมื่อเห็นอาการต้องดูแลให้อย่างไวนะครับอย่ารอให้ช้าเกินไปกระปุกละ100 บาทนะครับตัวนี้วิธีการใช้ก็มีบอกอยู่ข้างกระปุกนะครับ ก็นี่ฮะครั้งละ1-2 แคปซูลนะครับถ้าไก่มีอาการแล้วก็3แคปซูลไปเลยเช้าเย็นนะครับแต่ว่าไก่ที่ระหว่างที่เป็นไก่ที่เรากำลังคุมเลี้ยงหรือว่ากำลังจะเลี้ยงหรือระหว่างเลี้ยงเนี่ยสามารถให้ได้ไหมหลายคนสอบถามเข้ามามีหลายซุ้มเอาไปใช้ก็ให้วันละเม็ดเพื่อป้องกันไก่ร้อนในตัวนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ช่วยได้นะครับและใครมีปัญหาอยากจะสอบถามเรื่องใดที่เกี่ยวกับไก่นะครับผมก็จะไปหาคำตอบมาให้นะครับขอฝากสมุนไพรไก่ชนคุณม็อบไว้ด้วยนะฮะช่วงนี้ก็มีตั้งแต่ยาเลี้ยงยาบำรุงแล้วก็ผลิตภัณฑ์ในการดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับผม